ปา ยิงยิง2ทีเขาก็ยิงอีก2ทีเนี่ยมันจะติดแชมเปี้ยนติด creep ติดป้อมได้นะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเล่นตัวละครใหม่นะนั่นก็คือ Akshan นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันก่อนนะ โอเคได้แล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูสำหรับ Akshan กันนะครับ Sentinel of Light คนนี้ เขาเท่ไปเลยนะ ซูมดิ อันนี้เป็นมุมแรงนะ skill แรกของเขาเดี๋ยวเราไปดู item ของ Akshan กันก่อนนะ นี่โดย item ของ Akshan นะก็ จะเป็น item ใหม่นะมีแบบเซต item ที่เป็น item เก่ากับเซต item ใหม่ที่เขาจัดให้นะคิดว่า เซต item นี้ก็ไม่เลวนะเพราะว่ามี cri ทั้งหมดนี่ก็ 75% แล้วก็ถ้ามี Solari Charger คือ item ใหม่เนี่ยมีโอกาสถึงได้ถึง 100% แล้วก็นี้ช่วยเพิ่ม mana อันนี้ช่วยลด cooldown skill ต่างๆนะ แล้วก็มีดูดเลือดแล้วก็มีอันนี้นะ item ใหม่เป็นเจาะเกราะ skill นี่จะทำการ slow ศัตรูนะ ส่วน rune คิดว่าเป็น Conqueror ไม่ก็ Electrocute ก็ได้นะถ้าอยาก poke แรงๆชุดเดียวอย่างเงี้ยก็ Electrocute ก็ได้หรือว่า ถ้าอยากเรื่อยๆก็เป็น Conqueror นะ แล้วก็สำหรับ Akshan นะจะเป็นทั้ง Assassin แล้วก็เป็น Marksman สามารถเอาไปเล่นเลนกลางได้เลนแล้วก็สามารถไปเล่นเลนมังกรได้นะครับดูที่อาวุธโคตรเท่บอกเลย Akshan นะเป็นตัวที่แรงแล้วก็มี skill หายตัวแล้วก็ mobility แล้วก็ ulti ที่จบชีวิตเขานะเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับ skill นะไป เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู passive ของ Akshan นะนั่นคือ Dirty Fight นะซึ่งจะมีอยู่2อย่างนะนั่นก็คือการตีปกติเนี่ยมันสามารถได้ตีเบิ้ลนะอย่างนี้2ครั้งได้แล้วก็ถ้าจะตีครั้งเดียวนะมันจะทำให้เราได้รับความเร็วเคลื่อนที่แทนและ passive อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาตีครบ3ครั้งนะมันจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นและ Akshan ก็ได้รับเกราะเพิ่มนะ และเมื่อด้านล่างเต็มเนี่ยมันถึงจะใช้ได้ passive ได้อีกรอบหนึ่งนะนี่ถ้ามันระเบิดตอนนี้เห็นปะ มันจะไม่ได้เกราะนะ โดยที่มันมีเทคนิคของการกดนะสำหรับตีเบิ้ลแล้วก็ตีครั้งเดียวนะถ้าตีเบิ้ลเนี่ยถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะตีเบิ้ลให้แน่นอนนะแล้วค่อยเดิน แล้วก็เวลาเราอยากยิง2ครั้งเนี่ยถ้าเราอยู่นิ่งๆมันก็จะยิง2ครั้งได้เหมือนกันนะ ปิ้วปิ้ว หรือว่าถ้าแน่นอนก็คือกดค้างนะ ถ้าอยากตีทีเดียวก็กดแค่จึ๊กเดียวพอนะ มันถึงจะยิงให้ทีเดียว และนี่ก็คือ passive ของ Akshan นะเอาไปเล่นพลิกแพลงได้หลากหลายนะ เอาละต่อไปมาดูที่ skill แรกนะสำหรับมุมแมลง มาดู skill หนึ่งของ Akshan นั่นคือการปามุมแมลงนะโดยที่มันจะเก็บ stack ของ passive ด้วยนะแล้วก็ถ้ามันโดนเนี่ยมันก็จะโดนไปไกลเรื่อยๆนะจนกว่าจะสุดแล้วก็กลับมานะ ก็คือเก็บ stack ได้2ครั้งแล้วก็สามารถปาได้ไกลเรื่อยๆ ปามุมดีๆครับ ปิ้ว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 เห็นปะปาได้โคตรไกลนะ แล้วก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่มาด้วยนะถ้าโดนปาโดนแชมเปี้ยนเนี่ยเห็นปะความเร็วเคลื่อนที่ ต่อไป skill 2 Akshan นะมาดูการกดใช้กันก่อนนะ เป็น skill ที่โหดมากโดยกดใช้นะ Akshan จะพรางตัวนะ แล้วก็หายตัว แล้วก็ถ้าเราเดินติดกำแพงนะ มันก็จะสามารถหายตัวได้เรื่อยๆ เห็นปะถ้าวงหมดอย่างเงี้ย มันจะออกมานะ มีกำแพงนะ แล้วก็ สามารถเข้าในพุ่มหญ้าได้เหมือนกันนะสำหรับการเพิ่มเวลา แล้วก็โผล่ออกมานะ ถ้าอยู่ใกล้ศัตรูก็จะมองเห็นได้นะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการชุบชีวิตเพื่อนนะ เมื่อมีศัตรูนะครับที่สังหารเพื่อนเราเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์ไว้ 40 วินะ และเมื่อ Akshan เนี่ยสามารถฆ่าตัวนั้นได้ Akshan จะได้รับทองเพิ่มขึ้นและชุบชีวิตเพื่อนคนนั้นทันทีนะ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรโกงกันเลยทีเดียว เวลามีตัวหนึ่งเนี่ยเงี้ยฆ่า ทีมเราเยอะๆแล้วเราไปฆ่าเขานะ ทีมเราก็จะฟื้นคืนมาหมดเลย และ skill 2เนี่ยจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะ ถ้าเจอตัวที่ฆ่าแชมเปี้ยนของเราไปนะ ต่อไป skill 3นะเป็น skill hook นะ โดยที่มันใช้ยากเหมือนกันนะ พอควรเลย อย่างแรกก็คือปาไปใช่ไหมก็จะเลือกซ้ายขวานะ เราก็จะทำการ เดินไปทางซ้ายหรือขวานะ เพื่อที่จะหมุนไปทางนั้น และมันจะทำการยิงนะ มันตีปกติเลย แล้วก็ได้รับ passive ของ Akshan ด้วย และเราสามารถกดใช้อีกครั้งนะ เพื่อที่จะกระโดดออกมาได้นะ โดยเราสามารถเลือกมุมได้นะ ว่าจะโดดออกทางไหน ถ้าอยากออกข้างล่างก็ถ้าเดินนะ มันก็เดินไปข้างล่างนะ โดยที่มันจะหยุดนะ เมื่อชนกำแพง ชนแชมเปี้ยน ชนกำแพงก็จะหยุด นี่ ถ้าชนนี่มันก็จะหยุดเหมือนกัน และถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูเขาได้นะ skill นี้จะ reset cooldown เลยล่ะโคตรดี ละมา skill สุดท้ายนั่นก็คือ ulti นะ ulti นะครับจะเป็นการชาร์จนะ แล้วก็เล็งไปที่ศัตรู และเราจะยืนนิ่งๆนะเวลาที่มันยิงออกไป และยิ่งเลือดน้อยเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูได้รับ damage แรงขึ้นนะ แล้วก็กระสุนจำนวนกระสุนที่ได้เนี่ยถ้าอัพเต็มนะมันจะ7ลูกกระสุน ถ้าเลเวลแรกมันจะแค่5นะ และ skill ulti เนี่ยสามารถใช้คู่กับ skill 3ได้นะ แล้วมันจะไม่มีชะงักนะเวลาที่จะยิง เนี่ยเพราะเวลาปกติมันชะงักใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอย่างเงี้ยมันจะไม่ชะงักนะ แล้วก็เป็น skill ที่สามารถหามุมยิงได้ด้วย เพราะว่ามันสามารถติด แชมเปี้ยนติดป้อมได้นะ ดูนะ เนี่ยมันจะติดแชมเปี้ยนติด creep ติดป้อมได้นะ เดี๋ยวไปวางหลังป้อมกัน เดี๋ยวยิงหลังป้อมโชว์นะ นี่มันจะติดป้อมนะ ปึ๊บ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 เพราะฉะนั้นเวลาเล่น Akshan ulti เนี่ยต้องหามุมยิงนะ ด้วย grappling hook ก็ได้นะ เพื่อที่จะหามุมยิงก็ได้ และ ulti นี้มันจะระเบิด stack ของ passive เราด้วยนะ เช่นตัวนั้นเห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็จะได้ stack ของ passive สร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้กรอบมาด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บและนี่ก็คือ skill ทั้งหมดของ Akshan นะ ต่อไปเป็น combo แล้วก็เทคนิคต่างๆสำหรับ Akshan นะครับ เวลา Akshan เนี่ย จะไปฆ่าใครใช่ไหม Akshan ก็จะหายตัวไว้ก่อนนะ แล้วก็เปิดไปด้วยปลามุมแมลงแล้วก็ยิง2ทีเนี่ยเห็นปะมันจะระเบิด stack 1ครั้งแล้วก็อีก2ทีมันก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น combo ต่อหรือว่าแทบจะฆ่าได้เลยนะถ้าเราแรงๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามา combo ชุดเต็มของ Akshan กันดีกว่านะนั่นก็คืออย่างแรกนะหายตัวแล้วใช่ไหมพอเจอปุ๊บปา ยิง2ทีเขาก็ยิงอีก2ทีเพื่อระเบิด stack แล้วก็ grappling hook แล้วก็ ulti ครับแล้วก็เผด็จศึกด้วย ulti นะ ซึ่งก็พลิกแพลงได้หลายอย่างนะ สมมุติเราฆ่าได้ก็ hook ไปอีกแล้วก็ค่อยๆตอดไปนะโดยที่ skill แรกของ Akshan นี่มัน cooldown ไวมากเลยนะเห็นปะ3วิเอง ยิ่งออก cooldown เยอะๆนี่โอ้โห โคตรดีนะสำหรับ skill แรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ ulti เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะมันยิงยาก ถ้ายิงแล้วมีคนกันให้ ก็ได้ป้อมกันให้ก็ได้อะไรกันให้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหามุมยิงกันดีๆนะเพราะมันสามารถ เผด็จศึกศัตรูได้เลยนะเพราะมันทั้งแรงแล้วก็ ไกลมากเลยล่ะ skill 3นี่ก็หามุมดีๆนะไม่งั้นจะ เล็กเกินไปแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Akshan นะครับในคลิปสอนเล่นเดี๋ยวก็มีคลิปเล่น Akshan มาให้ดูกันนะครับก็รอกันได้นะ เป็นอะไรที่เล่นสนุกมากเลยนะแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นประมาณนึงเลยนะเพราะว่าตอนแรกเล่นนี่ในคอมนี่อ๋อ แตกพ่าย แจกอย่างเดียวเลยครับมันเล่นต้องลองเล่นให้มันเข้ามือนิดนึงนะถึงจะโอเคเพราะว่าตอนแรกที่เล่นนี่เดือดเหลือเกินนะ แล้วเจอกันสำหรับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย โคตรเท่